สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชำต้น ออมเพชรกันนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่เท่านี้เองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขยายพันธุ์สักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นโตขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็เหลืออยู่2กระถางแล้วนะคะ อันนี้ก็ แยกมาได้ไม่นานเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นที่น่าพึงพอใจก็คือ ตอนนี้ คนก็นิยมมาเล่น ไม้ เถาเลื้อย ไม้ประดับเถาเลื้อยแบบนี้นะคะ ก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปจน เรียกไม่ถูกเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเพราะ มีการผสมพันธุ์ขึ้นมาใหม่ตลอดเวลาเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นออมเพชรโบราณนะคะ กระถางยังเล็กอยู่นะคะนี่ค่ะสวยมาก แล้วก็วัยรุ่นจะชอบนะคะเล็กๆมินิ ตะมุตะมินะคะ อันนี้เราก็จะใส่กระถาง4นิ้วนะคะ4นิ้วเล็กๆนะคะ เป็นกระถางตะมุตะมิพอดีเลย3นิ้วหมดนะคะ3นิ้วสั่งมา400ลูกนะคะแต่หมดนะคะ นี่ค่ะเราก็จะจับงอโค้งแบบนี้นะคะแล้วก็ฝังลงไปแบบนี้นะคะ กดให้จมดิน แล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้นะคะอีกสักประมาณเดือน2เดือนเขาก็จะแตกเป็นพุ่มเป็นกอขึ้นมานะคะ เราก็สามารถที่จะ จำหน่ายได้เลยนะคะ อันนี้ส่วนมากก็ตลาดนัดชอบนะคะ เลี้ยงต้นไม้ อันนี้ก้านยาวแล้วนะคะพอตัดยอดเขามานะคะแล้วก็ปักลงไปแบบนี้นะคะต้นก็จะสูง เขาจะไม่นิยมใบใหญ่กันนะคะสำหรับไม้ประเภทนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใบใหญ่เกินไปจะไม่สวยถ้าเป็นแบบนี้จะสวยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ฝนตกลงมานะคะ น้ำ ใส่ดินสักนิดหนึ่ง นี่ค่ะ เขาก็จะได้ตะมุตะมิแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะคะ สำหรับออมเพชรนะคะ ไม้ประเภทนี้นะคะ ปลูกง่ายชำง่ายนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราแยกเป็น2กระถางก็ได้นะคะแต่ตอนนี้กระถางหมดนะคะ เอารวมกัน นี่ค่ะ แล้วก็จะปลูกไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเขาแตกกอขึ้นมาเขาก็จะสวยนะคะ ดินของเราก็จะผสมปุ๋ยคอกเป็นทุนเดิมเลยนะคะ โดยมากก็จะลดด้วย น้ำหมัก หมักปลา เพราะตอนนี้หมักปลาของบ้านไร่วังพยอมยังอยู่อีกเยอะนะคะ ปีที่แล้วได้มาเกือบ40 โลนะคะ ก็พอดีเลยเขื่อน แถวแถวบ้านของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เขา ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ดีๆก็น้ำแห้งนะคะหรือว่าเขาปิดกั้นกันยังไงไม่รู้ ปลาก็ ตายเยอะ แล้วก็เขาไม่ให้คนเก็บ จนเน่าแล้วเขาถึงได้มาบอกบ้านไร่วังพยอมว่าให้ไปเก็บปลา ทีนี้ไปเก็บก็ น้ำมันครึ่งโคลนครึ่งแฉะแล้วก็ปลาก็เริ่มเหม็นแล้วด้วยเลยเก็บมาได้เท่านี้เอง อ้าวเหลือนี่อีกลืมเลย ขด ใส่กระถางใหญ่ไว้ก่อน ใส่กระถางใหญ่เป็นพี่เลี้ยงไว้ก่อน อันนี้เขามีแต่เถานะคะมีเถาเท่านี้เองนะคะ มีต้นเท่านี้เองนอกจากนั้นเป็นเถาหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะวนเลยนะคะ ขดวนลงไปแบบนี้นะคะแล้วเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ทีนี้ก็ สวยเลยเราก็จะแยกได้เยอะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการ ชำนะคะ อันนี้เป็นการชำเพื่อให้เขาแตกกอ มาเยอะๆแล้วเราก็จะแยกได้เยอะนะคะ ถ้าชำที่เขาแตกขึ้นมาใหม่จะตะมุตะมิแบบนี้นะคะจะสวยมากนะคะ ก็ลูกค้าจะชอบแบบนี้นะคะไม่ชอบต้นใหญ่ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับต้นออมเพชรนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเป็นไม้โบราณนะคะนี่ค่ะ ก็ จะได้ลายที่สวยงามแบบนี้นะคะนี่ค่ะ นี่คือต้นออมเพชรนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ